สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารัตพนุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กุมนะครับผม ในเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2566 ได้ไพ่ใบนี้ครับ อันนี้เปิดไพ่3ใบนะครับผม ได้ไพ่5ถ้วยนะครับผม ผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้ทำนาย5เดือนก่อนที่จะถึงเดือนพฤศจิกายน5เดือนจะเป็น4เดือน3เดือน2เดือนอะไรแล้วแต่ ไพ่ใบที่2ก็เป็นไพ่ที่ จับเดือนพฤศจิกายนไพ่ใบที่3อนาคตถัดจากเดือนพฤศจิกายนทำนาย3ใบเนี่ยผมจะทำนายพื้นดวงรวมไปด้วยเพื่อเป็นการเสียเวลาก็เริ่มทำนายเลยนะครับผม5ถ้วยเนี่ยผมจะบอกว่า ถ้าเราทำนายก่อนที่จะทำนายพื้นดวงนะผมจะบอกว่าไพ่5ถ้วยหมายถึงอะไรไพ่5ถ้วยเนี่ย ความผิดหวัง ความเศร้าสร้อย การจมปลักอยู่กับอดีต การไม่ยอม ตื่นมาความจริงมัวแต่ซึมเศร้าอยู่กับสิ่งที่ผ่านมาแล้ว จึงบอกว่าราศีกุมคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าราศีกุมพื้นดวงก็มักจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน คือคนราศีกุมจะบอกว่านอยอะไรมันจะลืมยากเป็นคนที่บางทีมีโลกส่วนตัวสูง สองบุคลิกแล้วก็อย่างหนึ่งคือ อารมณ์ศิลปิน คนอารมณ์ศิลปินแตกอย่าง คนอารมณ์ศิลปินนี่เวลาที่มีความคิดมีความเศร้ามีความอะไรต่างๆเนี่ยจะนอยอยู่กับสิ่งนั้นไม่ยอมลืมหูลืมตา บางทีกว่าจะออกจากความนอยได้เนี่ยก็รอเป็นปีๆรอเป็นเดือนๆบางคนนะแค้นฝังหุ่น อาฆาตเป็นชาติ ก็มีเหมือนกัน แต่ราศีกุมบางคนก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น บางคนไม่ได้อาฆาตเป็นชาติเพราะว่าทำไมบางคนอาฆาตเป็นปีอาฆาตเป็นเดือนแต่บางทีอาฆาตนี่อาจจะไม่เหมือนกันทุกคนอาฆาตบางคนอาจจะซึมเศร้าจากอะไรบางอย่างความรัก ซึมเศร้าจากการที่แบบว่าเจ็บใจ ซึมเศร้าจากบางทีเสียหุ้นไปมันแล้วแต่ว่า ถ้าออกได้ก็ดี เร็วได้ก็ดีในการที่จะลืมสิ่งพวกนั้นไป จึงบอกว่า จมปลักมันไม่มีอะไรดีหรอก จึงบอกออกมาได้แล้วจากภวังค์ จึงบอกว่าบางทีเนี่ย ถ้าคุณ คิดคิดอยู่อย่างนั้นยิ่งนานเท่าไหร่สุขภาพคุณจะยิ่งเสีย แล้วมันจะมีอะไรอย่างอื่นตามมาในทางที่ไม่ดีจึงบอกว่า ส่วนใหญ่แล้วราศีกุมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนอัจฉริยะเป็นคนที่ ถ้ามีสมาธิไพ่นี้หมายถึงสมาธิได้ด้วยถ้ามีสมาธิอะไรก็ มีสมาธิกับสิ่งนั้นนาน บางทีอยู่ในห้องเก็บตัวเป็นวันๆได้ เก็บตัวเป็นปีๆได้นั่นเกินไป จึงบอกว่าบางทีเก็บตัวเป็นวันๆเนี่ยในที่นี้เก็บได้ไอ้เก็บตัวเป็นวันๆเพื่อที่ทำอะไรเพื่อที่เขาจะได้มีสมาธิ ทำ เช่นสมมติว่าเล่นหุ้นลงทุนในหุ้นศึกษา ศาสตร์เกี่ยวกับหมอดูดูดวงหรือศาสตร์อะไรที่เขาชอบเป็นช่างไม้ช่างกลึงช่างทอง อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมจึงบอกว่าส่วนใหญ่เขาจะ เป็นนักวิทยาศาสตร์นักคิดนักประดิษฐ์นักคิดค้นหรือว่านักสร้างอะไรบางอย่างที่ได้รางวัลโนเบลก็เป็นไปได้ อันนี้ผมพูดถึงดวงมหภาคนะไม่ได้ดวงจุลภาค จึงบอกว่าบางทีเนี่ยมันได้หมด นี่คือลักษณะของไพ่ใบนี้ที่ผมเปิดขึ้นมาของราศี กุมภ์นะครับผมไม่รู้ผมพูดผิดเป็นตุลหรือเปล่า จึงบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการจมปลักจมปลักในที่นี้ได้หลายอย่างเช่นการจมปลักเพื่อทำอะไรกับบางอย่างหรือยอมทุ่มอะไรบางอย่างเห็นปะเพราะนี่เขามองแต่สิ่งเนี้ยเขามีสมาธิมันหมายถึงไพ่การตั้งสมาธิก็ได้แต่การตั้งสมาธิต้องดูว่าเขาตั้งแล้วเขาสูญเสียเวลาไปหรือเปล่ากับการที่เขาจ้องถ้วยสามใบนี้ก็คือ บางคนอันนี้ก็เปรียบเทียบราศีตุลราศีกุมได้เหมือนกัน เช่นจ้องมองแต่ ทั้งวันเนี่ย หมกแต่ ไอ ศาสตร์หินศาสตร์ ผมจะเรียกว่าศาสตร์อะไรเดียศาสตร์อะไรแปลกๆศาสตร์มนุษย์ต่างดาวศาสตร์อะไรพวกนั้นพวกเนี้ย แต่ความจริงแล้วโลกแห่งความเป็นจริงที่คุณจะต้องถือกระเป๋าเดินออกไป ข้างนอกเพื่อไปทำงาน เนี่ยไม่ทำ ไปสมัครงาน เนี่ยไม่ทำแต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณผิด จึงบอกว่าราศีกุมเนี่ยจะบอกว่าถ้าเกิดสิ่งที่คุณหมกมุ่นเนี่ย ที่ว่าศึกษาเนี่ยมันทำเงินได้ โอเคเลยผมสนับสนุนเต็มที่แต่ถ้ามันเกิดเงินไม่ได้แล้วคุณสมัครแบบไปกลุ้มกับมันอะไรโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว คือไพ่ใบนี้ มันก็ไม่เกิดอะไรราศีกุมจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือมวลมนุษยชาติเพราะเป็นดาวแห่งการปฏิวัติ ดาวแห่งการปฏิวัติหรือดาวแห่งการก่อเกิดดาวเขาเรียกว่าอะไรนะดาวพลูโต จริงๆแล้วเป็นดาวที่ ก่อเกิดได้มากที่สุด อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือจะเป็นดาวที่ก่อเกิดได้มากที่สุดคือเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือชาวบ้านแต่จริงๆแล้วน่าจะมีเพื่อนเยอะ น่าจะมีเพื่อนเยอะนะแต่ความจริงแล้วไม่ชอบสังคมเท่าไหร่ ไม่ชอบสังคมเท่าไหร่ชอบ ที่จะ ช่วยเหลือชาวบ้านแล้วไม่เอาหนี้บุญคุณ ชอบที่จะช่วยเหลือไปอย่างนั้นเป็นคนใจบุญสุนทาน แล้วก็ชอบที่จะ แสวงหาความรู้ใหม่ๆชอบที่จะคุยกับครูบาอาจารย์ชอบที่จะ เรียนรู้ ในศาสตร์แปลกๆนี่แหละคือลักษณะของราศีกุม ถ้ามีอะไรเกิดเงินได้เอา ในทางที่มันเป็นไปได้อะไรที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่เอา สำหรับตัวเขา นี่คือลักษณะราศีกุมจึงบอกว่าไพ่ใบนี้ถ้าทำนาย5 เดือนก่อนมันหมายถึงอะไรอันนี้ผมจบพื้นดวงมาแล้วนะไม่อยากพูดพื้นดวงนานเดี๋ยวเสียเวลา เพราะผมพูดทุกคลิปแหละเดี๋ยวไปดูได้ แต่เพียงมันจะแตกต่างกันไป เห็นไหมถ้วยที่ล้มไปแล้วคุณไม่สามารถเอาคืนมาได้จึงบอกว่าบางทีเนี่ย5 เดือนก่อนที่จะถึงเดือนเอางวดนี้นะ จึงบอกว่าที่มันล้มไปแล้วเนี่ยจะบอกว่าบางทีคุณมีเรื่องที่เขาเรียกว่าผิดหวัง นอยแล้วก็กังวลแต่ส่วนมากราศีกุมก็จะมีลักษณะแบบนี้ถ้าส่วนมากเกือบทุกราศีเขาเรียกว่าเกือบทุกคนที่เป็นราศี กุมนะจะเป็นแบบนี้คือมีเรื่องนอยมีเรื่องเศร้ามีเรื่องกังวลหรือบางทีจมปลักหรือหมกมุ่นกับอะไรบางอย่างหรือบางทีต้องวิจัยอะไรบางอย่างอยู่เป็นนานๆวันๆจึงบอกว่าบางทีล้มไปแล้ว หรือบางทีบางอย่างที่คิดมากในหัวคุณต้องสลัดออกมาทิ้งให้ได้ ไม่งั้นเป็นมลพิษในหัว แต่ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยทำไมคุณไม่จับมันแล้วก้าวข้ามสะพานไปเพื่อไปถึงฝั่ง เนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณควรทำ เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำแบบอย่างที่ผมพูดเนี่ย คุณจะมองแต่ถ้วยที่มันล้มไปแล้วมันก็จะไม่ไปถึงฝั่งสักทีเอาที่มันยังมีโอกาสเนี่ยละก้าวข้ามไปถึงฝั่ง เพราะคุณมองแต่แค่เนี่ยมองแต่ภาพเดิมๆวิวทัศน์เดิมๆโอกาสเดิมๆเนี่ยแหละ ไม่ได้ด่านะครับผม อันนี้ทำอะไรตามดวงเฉยๆ ไพ่ใบที่สอง สามดาบในช่วงของเดือนพฤศจิกายนจะบอกว่าได้ไพ่หัวใจสามดาบเสียบ พยายามควบคุมอารมณ์ให้ดีในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถ้าควบคุมอารมณ์ดีแล้ว ไม่มีอะไรต้องกลัวสำหรับไพ่ใบนี้ไพ่นี้อาจจะมีทะเลาะมีปากเสียงมีการเจ็บหัวใจมีการ เขาเรียกว่าผิดหวังกับอะไรบางอย่างในช่วงเดือนพฤศจิกายนแต่ผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ เนี่ยผมจะบอกว่าผิดหวังแล้วยังผิดหวัง เจ็บไม่หาย ยังจมปลักอะไรเดิมๆยังทุกข์กับอะไรเดิมๆเดิมๆอยู่จึงบอกว่าบางทีราศีกุมอ่ะช่วง ก่อนเดือนพฤศจิกายนกับเดือนพฤศจิกายนอาจจะมีเรื่องเจ็บหัวใจ ให้ เศร้าหมองได้ง่ายๆหรือบางทีอาจจะเจอเรื่องที่มัน after shock ที่มันแบบว่า เจ็บใจอ่ะเจ็บใจหรือเรื่องอะไรบางอย่างที่มันกระทบกระเทือนจิตใจผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับผม นี่เราข้ามเรื่องที่ไม่ดีไปก่อน ข้ามไปเลยแหละไม่ต้องไปคิดถึงมัน จึงบอกว่าบางทีสองไม้เท้าถ้าเกิดเลยเดือนพฤศจิกายนไปแล้วดีครับ ผมใช้คำนี้ว่าดีนะ เพราะว่าถ้าเลยเดือนพฤศจิกายนไปแล้วโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาเดือนให้จะเข้ามาหาราศีกุม โอกาสใหม่ๆการต่อยอดธุรกิจให้เติบโตขึ้นการก้าวไปยังต่างประเทศก้าวไปยังต่างแดนก้าวไปยังต่างจังหวัด ก้าวไปยัง อนาคตใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมจากคนที่เคยติด หุ้น ติดอะไรบางอย่างที่มันออกไม่ได้อะ หรือบางคนก็อาจจะ ธุรกิจทำอะไรไม่ได้ก็จะสามารถมีหนทางเห็นไหมมองไปยังข้างหน้ามองไปยังโลกข้างหน้า ก็จะมีโอกาสเข้าใหม่ๆเข้ามาหาราศีกุม ที่ดีกว่าเดิม ท้องฟ้าสีทองนะครับผมโอเค ความจริงไม่มีอะไรมากหรอกสำหรับราศีกุม ถ้าให้ผมทำนาย3ใบก็คือพอไพ่ใบแรกคือจมปักกับอะไรเดิมๆ แล้วก็ ยังเศร้าสร้อยอยู่ ยัง มีความเครียดยังมีความกังวล ในช่วง5เดือนก่อนถึงเดือนพฤศจิกายนจึงทำให้ไม่มีกระเตื้องไปไหน ไพ่ใบที่2ก็เดือนพฤศจิกายนนี่ความเครียดก็ยังไม่ไปไหนอยู่เหมือนกันความเจ็บช้ำมันก็ยังส่งผลกระทบตั้งแต่ก่อนเดือนพฤศจิกายนแล้ว ก็ยังเครียดกังวลถ้าในเรื่องของการค้าขายการ ค้าอะไรพวกเนี้ยไม่ work เลยนะและบางทีถ้าใครที่เล่นหุ้นด้วย ผมใช้คำนี้เลย ว่า บางที ระวังเรื่องหัวใจไว้เพราะว่าอาจจะเจอ after shock เรื่องของหุ้นที่มันไม่ดี จะบอกว่าเรื่องของเศรษฐกิจไม่สามารถควบคุมได้ ควบคุมใจตัวเอง ไพ่ใบที่3กลับดีขึ้นครับคุณไม่ต้องกังวล มันจะดีขึ้น ไม่ว่าจะเศรษฐกิจหุ้นหรืออะไรต่างๆหรือความกังวลอะไรต่างๆจะหายไปเพราะว่าทุกอย่างมันเริ่มมาในทางที่ดีขึ้นแล้วแต่ผมจะใช้คำนี้ว่า ถ้าตราบใดที่คุณยังไม่ดูแลจิตใจตัวเอง มันไม่มีทางดีขึ้นหรอก ต้องดูแลจิตใจตัวเองก็คือดีจากข้างในก่อนแล้วข้างนอกก็จะตามมาแต่ผมจะใช้คำนี้อีกอย่างหนึ่งนะ ว่า ราศีกุมอ่ะ ก็หนีไม่พ้นเรื่องจิตใจแหละ ต้องดูแลจิตใจตัวเองดีๆเพราะว่า ต่อให้ทุกอย่างดีๆมาแล้วแต่ถ้า คุณยังมีจิตใจที่แบบว่าเฮ้ยกังวลหวาดกลัว คุณเครียดมันก็จะไม่ช่วยอะไรดีหรอก อันนี้ความจริงผมพูดดูเหมือนอาจจะแรงนะแต่ความจริงผมก็พูดจากใจจริงอ่ะ เพราะไพ่อ่ะมันผมก็ทำนายทำไพ่อ่ะผมพูดง่ายๆเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะดีหลังจากเดือนนี้แหละเดือนพฤศจิกายน จบไปแล้วสำหรับใครที่ต้องการดูลายมือให้ซีก็ติดต่อมาได้ที่ LINE ID tharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ID tharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ใครต้องการดูลายมือพี่ซีติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทารัส266ทารัส256นะครับ THARUSS 256 ก็ความนั่งคลิป YouTube นะครับผมกดเข้าไปถูกนะครับผม ความจริงก็บอกแค่นี้นะ ก็ความจริงผมก็ ไม่ได้มีลูกศรไม่ได้มีอะไรนะก็คือแค่บอกว่าใต้ที่ผมเนี่ยใต้เนี่ย ใต้ กดเข้าไปใต้ข้อความด้านคลิปวิธีการทักเข้ามาก็ไลน์ดีทารัส26เป็นช่องทางหลักไลน์ทัน Line OA มีช่องทางคือ Line OA นะครับผม Line OA เป็นลิงก์เป็นช่องทางสำรองนะครับผม ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ดูเป็นโค้ชให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผม speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์เป็นโค้ชเต็มที่คนสดๆผ่านทางโทรไลน์ดูลายมือพี่ซีนะครับผม ใครที่ต้องการ ใจผมอัดเสียงส่งไปพิมพ์ส่งไปก็ได้ก็แต่คุณจะเสียสิทธิ์ในการมาดูกับผมทันที เสียสิทธิ์ในการมาโทรคุย ระหว่างโทรคุยกับอัดเสียงส่งไปพิมพ์ส่งไปคุณจะเลือกแบบไหน แล้วแต่ ถ้าคุยสดๆผ่านทางโทรไลน์มันจะดีอย่างนั้นมันก็ดีกว่าอยู่แล้วแหละคุณสามารถถามตรงๆได้ตรงๆตรงนั้นถ้าพูดถึงค่าครูอะไรต่างๆนะแบบนั้นคุ้มกว่ากันเยอะเพราะว่าการเป็นโค้ชเนี่ยถ้าเป็นที่ต่างประเทศเนี่ย ไม่ได้ถูกๆนะอย่างแอนโทนี โรบิน คนระดับโปรระดับโลกเนี่ยเขาคิดครั้งละล้านนะครับโค้ชแต่นั่นคือราคาต่างประเทศ ชาร์จต่างประเทศเขาคิดครั้งละล้านจริงๆถ้าเป็นแบบโปร อีกอย่างหนึ่งผมมีใบประกาศการโค้ชด้วยแล้วก็มีใบ สมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนูปถัมภ์ออกให้ก็คือเป็นโค้ชที่มีระดับนะครับผมมี2ใบนะก็คือลายมือกับไพ่ยิปซีที่ว่าได้รับมาแน่ๆแล้วก็โค้ช NLP นะครับผม ก็โค้ชประเทศไทยถามว่ามีหลายระดับเหมือนกันมันก็มีแบบ100,000 10,000ที่เขาคิดกันแต่ผมคิดราคายุติธรรมก็คือแบบคิดราคาคุณรับไหวแน่นอน นะครับผมก็ นี่คือที่ ออนไลน์จะถูกหน่อยนะครับผม ส่วนที่สำนักงาน ใครที่ต้องการมาดูลายมือพี่ซีที่สำนักงานก็ลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขแบบ VIP ชุดใหญ่ ที่สำนักงานแบบ VIP นะครับผมก็ มาดูได้นะครับผมขอรสชาติของที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบราคาเต็มที่เต็มอัตราแล้วส่วนใครที่ต้องการมาดูแบบสำนักงานแบบธรรมดานะครับผมก็ลายมือพี่ซีจบกับรถที่ชั่วโมงครึ่งก็ ธรรมดามี2แบบ VIP กับธรรมดานะครับผมหลายคนมาดูกับผมไม่ว่าจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยเป็น ผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของห้างทองเป็น ผู้จัดการธนาคารหลายคนมาดูกับผมมากมายหรือจะเป็นเศรษฐีที่มาจากต่างประเทศบินมาเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีแบบว่าจากฮ่องกงจาก สิงคโปร์จากไต้หวันจาก อินโดอะไรพวกนี้ก็มาดูกับผมชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากแล้วให้ feedback ผมมากมายอันนี้ก็หลายคนมาดูกับผมนะครับผมจากผู้จัดการภาคอะไรต่างๆก็มาดู มาดูกับผมมากมายได้ feedback ในทางที่ดี คนที่มีฐานะปกติธรรมดาก็ยอมเก็บเงินมาดูกับผม ถึงสำนักงานก็มาดูหลายคนมากแล้ว ชีวิตก็มีการเปลี่ยนแปลงมี feedback ในทางที่ดีกับผมมากมาย ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่จะส่งไปเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งกดแชร์ไปเยอะๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะส่งไปวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ